ปีใหม่ของไทยขอให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมีความสุขกันถ้วนหน้า สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ค่ะ มื้อนี้เฮามาทักทายกันกับการเว้าถึงบอสแห่งวงหมอลำเสียงวิหค หรือว่าพ่อจ๋านกพงศกร เว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรกันค่ะ พ่อจ๋านกพงศกร เพิ่นก็มีการสตรีมไลฟ์สดนะคะ ทุกคน ได้เว้าถึงน้องอ๊ะอายนี่ล่ะค่ะ หลายๆ ท่านก็คงสิได้เข้าไปฟังทางพ่อจ๋านกพงศกร เพิ่นได้ไลฟ์สดในช่วงการแต่งตัวเตรียมขึ้นเวทีทำการแสดงเนาะค่ะเนาะ และพ่อจ๋านกพงศกร เพิ่นก็ได้เว้าถึงหลายๆ เรื่องราวเกี่ยวกับน้องอ๊ะอายนะคะ หนึ่งเรื่องราวที่เพิ่นเว้าถึงแล้วก็เป็นที่ไถ่ถามกันมาหลายสำหรับ FC แฟนคลับเนาะค่ะ ที่เพิ่นมีความสงสัยข้องใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านของน้องอ๊ะอายนั่นเองนะคะ บางคนก็ถามว่าพ่อจ๋านกพงศกรนี่สร้างบ้านหลังใหม่ หลังใหญ่หลังงาม หรือว่าเป็นคฤหาสน์ที่มีงบหลายเติบนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วน้องอ๊ะอายล่ะ เมื่อไหร่พ่อจ๋าจะทำบ้านให้ หรือว่าสร้างบ้านให้ ว่าซั่นนะคะ และพ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็เลยได้ออกมาเว้าชี้แจงเนาะค่ะ ว่าพ่อจ๋านกพงศกรนี่เพิ่นเป็นผู้ให้โอกาส หรือว่าเป็นผู้ฝึกสอน แล้วก็ให้น้องได้มีมื้อนี้ แต่ว่าเรื่องบ้าน เรื่องที่จั่งซี้เนาะค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของน้องที่น้องสิต้องเก็บเงินสร้างเองซื้อเอง เพราะว่าเพิ่นก็ซัพพอร์ตได้เป็นบางส่วน ทางครอบครัวของน้องก็มีความรู้สึกของ FC แฟนคลับหลายๆ ท่านก็คิดเนาะค่ะว่า มาเป็นลูกเป็นเต้าก็ต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ที่น้องมาเป็นลูกเป็นเต้านี่ก็ประมาณว่าเป็นลูกของพ่อจ๋า หรือว่าเป็นลูกของวงหมอลำเสียงวิหค พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็ฮักแบบลูกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ซัพพอร์ตถึงขั้นว่าต้องสร้างบ้านสร้างหยังให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนที่สิได้บ้านได้ที่นั่นเป็นส่วนรายได้ของน้องเอง หรือว่าเป็นการซัพพอร์ตของ FC แฟนคลับมา บ่ว่าสิเป็นด้านมาลัยหรือว่าทิปหน้าเวทีจั่งซี้แหมค่ะ ส่วนนี้คุณย่าลำดวนสิเป็นคนดูแลแล้วก็เก็บไว้เนาะค่ะ ตามจริงแล้วน้องก็มีครอบครัว มีคุณย่าดูแลในส่วนนี้ เพิ่นสิอยากได้อันใด หรือว่าเพิ่นสิสร้างบ้านตอนใด อันนั้นก็อยู่ที่ความพร้อมของการที่เพิ่นเก็บออมได้เนาะค่ะเนาะ เก่งมากๆ เลยสำหรับเด็กตัวน้อยๆ ส่ำนี้เนาะค่ะ สามารถได้ที่ได้ทาง บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง เป็นที่สองแปลง ติดถนนใหญ่พร้อมนะคะ ทางพ่อจ๋านกพงศกรก็บอกว่า ราคาของที่สองแปลงนี่สร้างบ้านได้เป็นหลังเลยนะคะพี่น้องค่ะ และอีกบ่โดนน้องก็สิสามารถมีบ้านได้แล้วนะคะ ก็ค่อยเก็บค่อยออมไป ทุกๆเวทีการแสดงก็มีการซัพพอร์ตจาก FC แฟนคลับ หรือว่าบ้านฮัก แล้วก็ทิปด้านหน้าเวที น้องก็สามารถเก็บออมได้แล้วนะคะ กับคุณย่าเนาะ เก็บสะสมไปค่ะพี่น้องคะ ส่วนบ้านที่อยู่กู่แก้วเป็นบ้านพักที่เพิ่นเช่าอยู่ พ่อจ๋านกพงศกรก็บอกว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ซื้อไว้เป็นของน้องหรือว่าของคุณย่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิได้อยู่ใกล้กับทางบ้านพักหมอลำ หรือว่าใกล้บ้านของพ่อจ๋านกพงศกร บ่อยากให้เป็นการเช่าไปตลอดจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คิดว่าบ้านหลังนั้นเจ้าของเพิ่นก็คงสิอยากให้มีคนมาอยู่ดูแลแบบถาวร เพิ่นก็คงสิมีบ้านหลายหลังนั่นล่ะค่ะ หรือว่าเพิ่นอาจสิอยู่ที่อื่นเนาะ เฮาก็บ่ได้ฮู้รายละเอียดปานใดนะคะ ทางพ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็อยากให้เอาไว้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนใดที่อยากปรับปรุงใหม่ เฮ็ดใหม่ให้มันสวยงามขึ้นกว่าเก่าก็เฮ็ดไป สิได้บ่เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างสารคามอุดรก็ว่ากันไปเนาะ ใกล้สำนักงาน เวลาฝึกซ้อมหรือว่าช่วงปิดฤดูกาลจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิได้อยู่กันแบบสบายใจ บ่ได้เช่าแล้วอิหยังประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าคุณย่าลำดวนก็คงสิคิดและก็ตัดสินใจอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ก็เก็บออมกันไปนั่นล่ะค่ะ อยากได้บ้านหลังใหม่ อันนั้นก็เป็นอีกความฝันหนึ่งของเพิ่นคือกัน ทุกๆคนก็มีความฝันเบิดนั่นล่ะค่ะ และเด็กตัวน้อยๆส่ำนี้สามารถเฮ็ดได้ขนาดนี้ก็เยี่ยมยอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคือโอกาสที่พ่อจ๋านกพงศกรหรือว่าทางบอสนุเพิ่นได้ให้โอกาสอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรได้มีโอกาสในมื้อนี้ ก้าวมาสู่ ณ ปัจจุบันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ ยินดีนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนท่านใดที่คิดว่าพ่อจ๋านกพงศกรรวยขนาดนี้คือบ่เฮ็ดบ่สร้างให้ลูกสาว อันนั้นมันบ่แม่นหน้าที่ของเพิ่นเด้อพี่น้อง คันคิดไปดีๆแล้วแม่นบ่คะ เพิ่นก็ยังมีครอบครัว มีลูกมีหลานที่สิได้เบิ่งได้แยงกันไป สำหรับน้องอ๊ะอายก็ว่าเป็นลูกสาวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นลูกสาวคนหนึ่งของพ่อจ๋านกพงศกร เพิ่นก็มีความฮักความแพงให้น้องคือกัน แต่พ่อจ๋านกพงศกรก็เป็นพ่ออีกคนหนึ่ง ตัวน้องอ๊ะอายเองเพิ่นก็มีพ่อของเพิ่นคือกัน แล้วก็มีครอบครัวของเพิ่นคือกันจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าเพิ่นสร้างได้เอง เฮ็ดได้เอง อันนั้นก็เป็นส่วนของน้องกับทางครอบครัวแม่นบ่ค่ะ ส่วนพ่อจ๋านกพงศกร เพิ่นก็คอยซัพพอร์ต คอยซ่อยเหลือ อาจจะให้ในส่วนที่ให้ได้จั่งซี้แหมค่ะ ส่วนที่ให้ไปสร้างบ้านให้ อันนั้นก็คิดเบิ่งดีๆ มันก็เป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง แม่นบ่คะ โอกาสที่เพิ่นให้มาแล้ว ได้มีโอกาส ณ ตรงนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ กับเด็กน้อยคนหนึ่ง ได้มีโอกาสได้มา มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้เนาะค่ะ อันนี้บ่ได้ให้ดราม่าเด้อพี่น้อง อันนี้เว้าถึงความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ เฮาก็คิดว่าน้องอ๊ะอายก็คงสิมีคนฮัก มี FC แฟนคลับฮักมากมาย ยาวไปตลอดนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าน้องก็มีความเป็นตาฮักในตัวของน้อง มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีเสน่ห์ในตัวที่เฮ็ดให้คนมีความฮักความเมตตาให้กับน้องนะคะ สำหรับน้องอ๊ะอายแล้ว ในสตอรี่ของน้อง ความเป็นไปเป็นมา ก็เฮ็ดให้มีคนได้ติดตาม อยากเห็นว่าในมื้อข้างหน้าน้องสิเป็นจั่งใด ปัจจุบันนี้เป็นจั่งใด จั่งซี้แหมค่ะ ก็ทุกคนก็ติดตามเบิ่งความก้าวหน้าของน้องกันนะคะ เบิ่งไปค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสาวแล้วสิเป็นจั่งใด พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็บอกว่า ในมื้อหน้ามื้อใน ถ้าน้องสิไปจากพ่อจ๋า อันนั้นก็เป็นการตัดสินใจของน้องนะคะ แต่คิดว่า ณ ปัจจุบันนี้ ความคิดนั้นก็คงสิบ่อยู่ในหัวของน้องดอกค่ะพี่น้องเนาะนะคะ อนาคตข้างหน้าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เฮาก็ติดตามกันไปโดนๆ ก็แล้วกันนะคะ สำหรับการสิก้าวไปข้างหน้า หรือว่าอนาคตข้างหน้าของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ส่วนพ่อจ๋านกพงศกร อันนี้ก็เฮงๆ ปังๆ คือเก่านั่นล่ะค่ะ สำหรับวงใหม่อลังการโชว์ของเพิ่นก็พร้อมที่สิเปิด สำหรับฤดูกาลที่สิมาฮอดนี้แน่นอนนะคะ ศิลปินมีไผแหน่ก็รอเบิ่งรอติดตามก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็มาเว้ากับพี่กับน้องสำหรับข่าวคราวของทางพ่อจ๋านกพงศกรกับอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพร มีหยังเฮาก็มาเว้าสู่กันฟังนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกการกดซับสไครบ์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขสันต์ในวันสงกรานต์ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีจ้า